แม่พี่แมวขนมกล่องใหญ่ไปอ่ะ
เมย์เอาขนมให้น้องเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ก็กล่องเนี้ยหนูหยิบมาก่อน
เมย์แม่บอกแล้วไงเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
อะไรอะไรก็ให้แต่น้อง แม่ลำเอียง
เมย์แม่บอกเอามาให้น้อง ไม่เชื่อฟังแม่เลยนะเมย์เอามานี่เลย
หนูไม่ให้อ่ะ หนูไม่ให้ โหแม่
อ่ะเตตัส ก็แค่นี้เอง
เย้ แต่ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวรอแม่ไม่อยู่ก่อน
เมย์พอได้แล้ว แม่บอกให้หยุดไง
หมึกกรุบรสนี้อร่อยจังเลยอร่อยมาก
เฮ้ยซีนั่นมันหมึกกรุบนี่นาอยากกินจังเลย ขอกินบ้างสิ แบ่งกันแบ่งกัน
ไม่กินหรอกไปเลยนะไปเลยไปไปไปไม่กินหรอกเด้ไปเลยไปเลยไป
คอยจำไว้เลยนะ ไม่ยอมแบ่งกันกินรอบหน้านะ ไม่ต้องมาขออะไรกินเลย
ไปเลยของอร่อยใครเขาแบ่งคนอื่นกัน อุ๊ยปวดท้องอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเปิดหน่อย โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ยรีบออกมาแล้ว โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ย
<laughs> ขี้แตกไปเลยอย่ามาเปิดให้หรอก
เปิดสิเปิดเปิดแล้วเร็วไม่ไหวแล้ว
นักเรียนตั้งใจสอบนะ คุณครูให้เวลา1 ชั่วโมงเท่านั้นพร้อมแล้วทำข้อสอบกันเลย
ได้ครับ ข้อสอบง่ายจังเลยทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ยทำไม่ได้เลยอ่ะ
เตตัสจะทำอะไร จะลอกข้อสอบเพื่อนเหรอ นี่เลยเอามากั้นแบบนี้เลยไม่ต้องลอกเลย
ทำไงดีเนี่ยอ๋อนึกออกแล้ว
เอ้าเตตัสเธอใส่แว่นทำไมเนี่ย
ผมมองไม่ชัดครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็รีบทำนะเหลืออีก10 นาที
ครับ
เอาเด็กๆหมดเวลาแล้วมาส่งข้อสอบเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่ครับผมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราตรวจข้อสอบเลยดีกว่า เอ้าแว่นอยู่ไหนเนี่ยมองไม่ชัดเลย เอาแว่นอยู่นี่เอง
ครู
เฮ้ยทำไมแว่นนี้มันแปลกๆอ่ะ มันมองทะลุได้ด้วยอ่ะ เตตัสเธอเอาแว่นมาลอกข้อสอบเพื่อนเหรอนะที่ครูหยิบแว่นผิด
ดี ผมขอโทษครับครู
เตตัสจะให้ครูทำโทษอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้เลย
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เด็กชายเตตัส
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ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  สวัสดีค่ะ ค่ะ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  สวัสดีจ้า ค่ะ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  จ้าจ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า
มามามาโยนมาเลย เตตารับนะ
ขอเล่นด้วยคนสิ
ไม่เอาอ่ะ เอามานี่ ตัวก็เหม็นไปเหอะเตตัส เฮ้ย ดูดิ ขนมเต็มเลยเนาะ ดูสิ
ซื้ออะไรกันมาเนี่ย ขอกินหน่อยสิ
เดี๋ยวไม่ได้นะ นั่นมันของพวกเรา หยุดก่อนเอาของพวกเราคืนมานะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
ของดีๆทั้งนั้นเลย น่ากินจังเลย โอ้ย
เอามานี่เอามานี่ให้หมดเลยเอามาเอามา
หยุดนะอย่าเอาของฉันไปไหนฮะมานี่ เอาของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
ของลุงที่ไหนนี่มันของพวกหนู
อยากให้ใช้กำลังใช่ไหมฮะ
เฮ้ยลุงตำรวจมา
ฮะตำรวจมาโอ้ย
ไปแล้วขอบใจมากนะนาย
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะนี่ของพวกเธอ
นายกินอะไรหรือยังล่ะ
ยังเลยอ่ะหิวเหมือนกันนะเนี่ย
งั้นไปกินนี่กับพวกเราดีกว่าแล้วก็ไปเล่นกับพวกเราด้วยนะ
ไปดิไปดิไปไปไป
พี่ใจร้าย พี่ซีขอกินขนมหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกขนมพี่เหลือเท่านี้เองไปขอตังค์แม่นู่น
พี่ซีใจร้ายจัง พี่ใจดี พี่มีขอกินบ้างสิ
ได้เลยน้องสุก้าจะกินอันไหนจะเอานมหรือเอาขนม
เอานมค่ะ
อ่ะนี่เดี๋ยวพี่อยากกินอันนี้ก็ได้
สุกัสดูสิแม่ซื้ออะไรมาซื้อ KFC ของโปรดสุกัสเลยนะ
ว้าว KFC น่ากินมากเลยอะหอมมาก
หนูให้พี่เมย์ค่ะ
จริงเหรอซูกัสน่ารักจังเลย
พี่ขอกินบ้างสิ
ไม่ให้ค่ะหนูให้พี่เมย์คนเดียว
อร่อยจังเลยอะ
ไปดีกว่าทำดูไม่ได้
ลาบูบูสีนี้น่ารักจังเลยอะ
ตัวนี้เหรอครับ
โอ้มีแค่ตัวเดียวจะมาอวดพี่เหรอ นี่พี่มีตั้งสองตัวเนี่ยสีชมพูส่วนตัวเนี้ยสีเทาเป็นไงสวยไหม
โอ้มีเยอะกว่าผมอีก
ก็ใช่นะสิเนี่ยพี่มีตั้งสองตัวมีเยอะกว่าของน้องอีกนะแต่สีเนี้ยพี่แค่อยากได้เฉย
มีเยอะก็เท่านั้นแหละดูนี่สก่อนนี่
ๆโหลาบูบูตัวยักษ์ขอเล่นบ้าง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเปื้อนไปเล่นของตัวเองนู่นไป
พี่ซีนี่ขี้ห่วงจังเลยนะแต่
ก็ของมันแพงอ่ะใครจะให้คนอื่นเล่นน่ะ
เฮ้ยทุกคนดูนั่นสิ โห ลาบูบูตัวยักษ์ของแท้
ตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นเนี่ย
สุดยอดเลยซูกัส
อยากเล่นนะสิไม่เล่นหรอก
โหซูกัสขี้ห่วงเหมือนพี่ซีนเลยอะ
อุ้ย
ซูกัส
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
นิดเดียว นิดเดียว อยากเล่นน้ำมาตั้งนานแล้ว ลงได้ยังครับแม่ เฮ้ยน่ากลัวจัง เฮ้ยลงไปกันเลย
ลูกัสทำอะไรอยู่เร็วๆลูกัสมาเร็วมาเล่นน้ำกันลูกัส ลูกัสลงมานี่เป็นอะไรอ่ะ
มึงดูนี่นะ
อะไร
เปล่าอยากกิน